หกคดีร้อนๆทางการเมืองในช่วงสามเดือนนี้จะมีผลสรุปอย่างไร อดีตสววันชัยสอนศิริสวมบทโหรการเมืองออกมาทำนายเอาไว้จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะอดีตสววันชัยเนี่ยนอกจากจะเป็นทนายแล้วนะคะ ก็มีพื้นฐานความรู้ด้านโหราศาสตร์ค่ะ ออกมาทำนายเอาไว้นะคะ ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวค่ะ บอกว่าด้วยเรื่องหมอวันชัยไม่ต้องมีใครกระซิบค่ะ วิเคราะห์สถานการณ์เอาไว้นะคะ หก ประเด็นหลักๆด้วยกันนะคะ ที่น่าจับตามองค่ะ และอาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองการดำรงอยู่ของรัฐบาลและบุคคลสำคัญนะคะ ลองมาดูกันทีละประเด็นนะคะ ประเด็นแรกเนี่ยคดีคลิปเสียงนายกอิงค่ะ คาดว่าจะตัดสินกันภายใน สิบห้า วันข้างหน้านะคะ อดีตสววันชัยเนี่ยมองว่ามีโอกาส ห้าสิบห้าสิบ ที่จะรอดหรือไม่รอดค่ะ แต่ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร ก็จะไม่มีผลกระทบกับรัฐบาลค่ะ เพราะพรรคเพื่อไทยยังคงเป็นแกนนำหลักอยู่ดีนะคะ คดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ของคุณทักษิณค่ะ เรื่องนี้คุณวันชัยค่อนข้างมั่นใจค่ะ ว่าคุณทักษิณจะรอด โดยการตัดสินจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้นะคะ อดีตสววันชัยเนี่ยมองว่าทั้งข้อเท็จจริงและก็ข้อกฎหมายจะผ่านฉลุยค่ะ ไม่มีอะไรน่าห่วงค่ะ มาต่อกันที่คดีคุณทักษิณนะคะ ซึ่งเป็นคดีชั้น สิบสี่ ค่ะ ซึ่งจะมีผลต่อการบังคับโทษหรือว่าจะต้องกลับไปเข้าคุกหรือไม่นะคะศาลนัดฟังคำพิพากษาในวันที่ เก้า กันยายนค่ะ เรื่องนี้อดีตสววันชัยเชื่อว่าคุณทักษิณไม่ต้องกลับเข้าคุกอีกนะคะ โดยอ้างอิงจากเหตุผลที่คุณวิษณุเครืองาม อดีตรองนายก เคยให้การเอาไว้ว่าจะที่ต้องขังคุณทักษิณที่ชั้น สิบสี่ นั้นเป็นไปเพื่อสถานะอดีตนายก และก็ความปลอดภัยรวมทั้งการดูแลเรื่องสุขภาพค่ะ ซึ่งเป็นเหตุผลที่มีน้ำหนักส่วนคดีที่คุณทักษิณครอบงำพรรคการเมืองนะคะ ประเด็นนี้อดีตสววันชัยมองว่าคงจะมีการร้องไปเรื่อยๆ จนเสียงแหบกันไปข้างค่ะ มาต่อกันที่คดีที่รัฐบาลเศรษฐาแล้วก็รัฐบาลแพทองธารนะคะ กรณีโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต ค่ะ ที่ถูกมองว่ามีการโยงงบประมาณเงินกู้มาทำ ดิจิทัลวอลเล็ต และก็อาจจะผิดรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เรื่องนี้หลายคนกังวลค่ะว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยอาจจะสั่งยกเลิกทั้งโครงการอดีตสววันชัยเนี่ยกลับมองว่าคดีนี้จะผ่านได้สบายๆค่ะ และคนที่คาดหวังว่าจะมีการยกเลิกก็จะต้องผิดหวังด้วย ส่วนคดีหัวสวนะคะ และก็อั้งยี่ซ่องโจรค่ะ คดีนี้มาถึงจุดสุดท้ายแล้ว อดีตสววันชัยคาดว่าบางคนรอด บางคนไม่รอด แต่โดยรวมแล้วเนี่ยเชื่อว่ารัฐบาลยังคงอยู่ต่อไปได้ตลอดรอดฝั่ง แม้จะมีสถานการณ์ทั้งภายในและภายนอก หรือมีการชุมนุมประท้วงขับไล่ก็ตาม สรุปง่ายๆนะคะ อดีตสววันชัยเนี่ยมองว่ารัฐบาลชุดนี้ยังคงแข็งแกร่งค่ะ และจะสามารถไปต่อได้ในทุกสถานการณ์นะคะ เรียกว่าแทงสวนกับบรรดากูรูการเมืองทั้งหลายค่ะ